โรงเรียนบ้านโกธา สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลสงเคราะห์ที่ 656 สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 2 โรงเรียนบ้านโกธาตั้งอยู่เลขที่ 135 หมู่ 2 ตำบลพระธาตุ อำเภอนาดูน จังหวัดมหาสารคาม รับผิดชอบนักเรียนในเขตบริการของโรงเรียนจำนวน 7 หมู่บ้าน และนอกเขตบริการ สถิตินักเรียนปีการศึกษา 2564 นักเรียนชาย 116 คน นักเรียนหญิง 104 คน รวมทั้งสิ้น 220 คน คิดเป็นนักเรียนในเขตบริการ 176 คน นอกเขตบริการ 44 คน โรงเรียนบ้านโกธาเป็นโรงเรียนขนาดกลาง มีบุคลากรทั้งสิ้น 18 คน บริหารงานโดยนางลดาวรรณ ศรีทิศ ผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านโกธาจัดการเรียนการสอนตามนโยบายและจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการ โครงการที่โรงเรียนเข้าร่วมดังนี้ 1. โครงการโรงเรียน ConnextED 2. โครงการโรงเรียนครูปลูกปัญญา 3. โครงการโรงเรียนลดเวลาเรียน เพิ่มเวลารู้ 4. โครงการโรงเรียนวิถีพุทธ 5. โครงการโรงเรียนคุณธรรม 6. โครงการโรงเรียนนำร่องเพศวิถี 7. โครงการโรงเรียนปลอดขยะ 8. โครงการโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล 9. โครงการสถานศึกษาสีขาว การดำเนินงานของโรงเรียนภายใต้โครงการโรงเรียน ConnextED โรงเรียนบ้านโกธาเป็นโรงเรียนประชารัฐ และเป็นโรงเรียนกองทุนการศึกษา การดำเนินงานได้เปิดบัญชีธนาคารกับธนาคารไทยพาณิชย์เรียบร้อยแล้ว ผลการดำเนินงานของโรงเรียนภายใต้โครงการโรงเรียน ConnextED ด้านการพัฒนาระบบการบริหารจัดการ โรงเรียนบ้านโกธามีความเชื่อมโยงความร่วมมือภาครัฐ ในการเก็บและติดตามการอัปเดตข้อมูลอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ทุกภาคส่วนสามารถนำไปวิเคราะห์ประเมินผล และวางแผนพัฒนาโรงเรียนได้ตรงจุดตามบริบท ด้านการพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนพัฒนาคุณภาพโรงเรียนบ้านโกธา ปีงบประมาณพุทธศักราช 2564 อยู่ระหว่างการดำเนินการกิจกรรม ตามโครงการโรงเรียนต้นแบบศูนย์เรียนรู้ ขยายผลเพื่ออาหารกลางวัน และโรงเรียนบ้านโกธาได้ประเมินผลการดำเนินงาน โครงการโรงเรียน ConnextED ในปีการศึกษา 2563 เรียบร้อยแล้ว ดังนี้ 1. การประเมินคุณภาพโรงเรียน การประเมินคุณภาพของสถานศึกษา โรงเรียนบ้านโกธา ได้นำเข้าข้อมูลในระบบครบถ้วน และอัปเดตข้อมูลเป็นปัจจุบันตลอดเวลา มีการจัดเตรียมอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อม ห้องเรียน สื่อการสอน ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องเรียนทุกห้องสามารถเข้าถึงระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง และห้องเรียนทุกห้องมีอุปกรณ์ ICT เพื่อการศึกษา ด้านผู้เรียน ผู้เรียนมีผลประเมินความสามารถด้านการอ่านอยู่ในระดับดีขึ้น ผู้เรียนมีผลการทดสอบความรู้พื้นฐานอยู่ในระดับดีขึ้น และผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรวมทุกวิชา ผ่านเกณฑ์การประเมินทุกคน และในปี 2563 นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีคะแนนเฉลี่ยรวม 4 สาระการเรียนรู้ ของผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต สูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ และสูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับเขตพื้นที่การศึกษา ด้านผู้สอนและผู้บริหารสถานศึกษา ครูผู้สอนได้รับการพัฒนาอย่างสม่ำเสมอ มีการอบรมครูและผู้บริหารเพื่อส่งเสริมครูให้มีสมรรถนะในการทำงานอยู่ในระดับมืออาชีพ ครูเอาใจใส่ ถ่ายทอดความรู้และส่งเสริมการแสวงหาความรู้โดยไม่บิดเบือน ปิดบัง หวังสิ่งตอบแทน เอาใจช่วยเหลือ เอาใจใส่ช่วยเหลือผู้เรียนและผู้รับบริการ เต็มความสามารถตามหลักวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอ เท่าเทียมกัน และครูมีจิตอาสา จิตสาธารณะ และมุ่งประโยชน์ส่วนรวม ด้านหลักสูตรและการสอน สถานศึกษาจัดการเรียนรู้โดยใช้หลักสูตรท้องถิ่น เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้สอดคล้องกับปัญหาหรือบริบทของท้องถิ่น สถานศึกษาจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ครูผู้สอนใช้กระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลาย ส่งเสริมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนที่ทำให้ผู้เรียนค้นพบความถนัด รู้จักอาชีพและแนวทางการศึกษาต่อ ด้านการมีส่วนร่วม โรงเรียนบ้านโกธาได้เปิดเผยข้อมูลสถานศึกษาสู่สาธารณะ ผ่านเว็บไซต์โรงเรียน และโซเชียลเน็ตเวิร์กอื่น เช่น LINE Facebook ผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการวางแผนการพัฒนาสถานศึกษา ผู้ปกครองได้รับข่าวสารจากสถานศึกษาอย่างสม่ำเสมอ และสถานศึกษามีส่วนร่วมทางการศึกษาของชุมชนและสังคม ผลงานที่ภาคภูมิใจ 1. ได้รับรางวัลโครงงานปณิธานความดี ทำความดีเริ่มได้ที่ใจเรา เรื่องโรงเรียนสวยด้วยมือเรา 2. ได้รับรางวัลระดับดีเยี่ยมในการประเมินความโปร่งใสในการปฏิบัติงาน 3. ได้รับรางวัลโครงงานบ้านวิทยาศาสตร์น้อย แนวทางการพัฒนาโรงเรียนในอนาคต โรงเรียนบ้านโกธา วางแผนการพัฒนาความรู้ของครู ทางด้านการจัดกระบวนการเรียนการสอน ให้สอดคล้องกับการพัฒนาทักษะผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 ดำเนินโครงการศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน โดยการบูรณาการในการจัดการเรียนรู้ในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้อย่างเป็นรูปธรรม